คอร์รัปชันในของตำรวจหรือปัญหาที่เกิดจากตำรวจในระดับที่ส่งผลให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนได้รับ ไม่เป็นธรรมนะครับหรือความไม่ปลอดภัยโดยตรงในชีวิตของประชาชนคนทั่วไปอ่ะคนเดินถนนหรือคนอยู่กับบ้านเนี่ยนะครับเขาได้รับความเดือดร้อนจริง เออถ้าถ้าวันนี้ในช่วงนี้เรามาคุยกันเรื่อง ปัญหาหรือคอร์รัปชันของตำรวจบนโรงพักนะครับตามโรงพักต่างๆเนี่ย มีคอร์รัปชันเกิดขึ้นอยู่จริงนะครับ ตำรวจทุกสายงานนะครับไม่ว่าจะเป็นปราบปรามสืบสวนสอบสวนอำนวยการงานจราจรทุกสายงานเนี่ยมีช่องทางการคอร์รัปชันทั้งสิ้น นะครับ พี่วิรุธในฐานะที่เป็นตำรวจเก่าเนี่ย พอจะเล่าให้ ท่านผู้ชมผู้ฟังเนี่ยได้รับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับคอร์รัปชันบนโรงพักหรือคอร์รัปชันที่ประชาชนสัมผัสด้วยตัวเองเนี่ย บ้างไหมครับลองช่วยแชร์ด้วยครับ
คือประชาชนอาจจะมองว่าเป็นการคอร์รัปชันนะครับแต่ตำรวจเขาไม่ได้คิดว่าเป็นการคอร์รัปชันไปแล้วนะอาจารย์มานะ
อ้าว
การรับส่วยรายเดือนรับส่วยหวยใต้ดินรับส่วยสถานบันเทิงรับส่วยนะคาราโอเกะนะฮะบ่อนอบายมุขเนี่ยตำรวจเขาไม่ได้คิดเป็นการคอร์รัปชันนะครับ
ทำไมอะครับ อืม
อืมในในความคิดของเขาเนี่ยอันนี้ไม่ได้พูดไม่ได้พูดเล่นขำๆนะ นะฮะการคอร์รัปชันก็เพื่อไปเกโกงเงินหลวงอย่างนู้นอย่างนี้นะอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่อย่างเนี้ยเขาไม่ได้ถือเป็นการคอร์รัปชันเป็นกลายเป็นแบบธรรมเนียมไปละที่ไหนที่ไหนก็ทำกันเอางี้อาจารย์มานะช่วยประกาศหน่อยเดี๋ยวผมว่านะอารมณ์พักไหนอ่ะไม่มีการรับส่วยจากผู้กระทำผิดกฎหมายเลยนะฮะ
แล้วมันคืออะไร ครับ
นะเราให้รางวัลเลยดีไหม พันสี่ร้อยหกสิบสถานีเนี่ย
เออ
นะครับ
เออ
น่าแล้วเดี๋ยวหาเงินมาจะเอาแสนเอาล้านก็ได้นะอาจารย์ว่านะว่าไหมแล้วเดี๋ยวถ้าใครเสนอมาเลยว่าโรงพักเนี้ยปลอดส่วยไม่มีการส่งส่วยเลยไม่มีผู้ทำผิดกฎหมายไม่มีเจ้ามือหวยใต้ดินส่งส่วยไม่มีเจ้าของสถานบันเทิง
เออเออ ครับ ครับ
ส่งส่วยนะครับไม่มีการทุจริตพฤติชอบนะฮะเราให้เป็นโรงพักอาสีขาวนะฮะแล้วก็แล้วแต่ นะครับจะให้ให้ล้านหนึ่งผมว่าก็หาเงินให้ได้นะครับ อืม แต่ว่าเดี๋ยวเราเช็คนะครับอ่าพอเราเช็คถามกำนันผู้ใหญ่บ้านถามอะไรอะไรให้เคลียร์เลย นะอาจารย์มานะว่ามันมีไหม
ถ้า เออเดี๋ยวจะว่าไม่เดี๋ยวจะว่าไม่แฟร์นะ
สีขาวอ่ะ
เออกองสลากเขายังบอกว่าทั่วประเทศไทยเนี่ยไม่มีสลากขายเกินราคานะครับ
อ่าก็ทำนองเดียวกันน่ะ
เออประเทศไทยไอ้ตามอาบอบนวดตามถนนรัชดาเพชรบุรีสุขุมวิท อาบอบนวดเนี่ยยังไม่มีการค้าประเวณียังไม่เจอเลยนะครับเดี๋ยวเราไปกล่าวหาเขาหรือเปล่า
มัน
ครับ
มันเรื่องเดียวกันเลยครับอย่างอาบอบนวดจริงๆเนี่ยนะครับคือเป็นสถานบริการตามพรบสถานบริการอาบน้ำนวดตัวนะแต่ทุกวันนี้ใครๆก็รู้ว่ามันคือซ่อง อาจารย์มนะ
ใช่ใช่
ขึ้นไปเนี่ยนะฮะมันก็มีเรื่องของการร่วมเพศนะฮะเรื่องการ ตกลงกัน ก็ไม่ได้มีใครคิดว่าจะไปอาบน้ำนวดตัวอย่างเดียว นะครับมันเป็นมากี่ปีแล้วล่ะสถานอาบนวดอะแล้วประเทศที่เจริญทั่วโลกมีที่ไหนก็มีบ้างอาจารย์ไม่มีนะครับ
อืม
ไม่มีแต่เราเนี่ยปล่อยให้การทุจริตประพฤติมิชอบเนี่ยมันเกิดซะจนกลายเป็นวิถีไปแล้วกลายเป็นความชอบธรรม กลายเป็นความถูกต้อง
ครับ ครับ
นะครับ อันนี้คือปัญหานะครับสิ่งที่มันไม่ถูกต้องเนี่ย นะฮะสิ่งที่มันผิดกฎหมายสิ่งที่มันผิดปกติเนี่ย นะครับแล้วสังคมเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นความปกติเนี่ยเป็นอันตรายมากเลยนะครับมันสะท้อนถึงความวิบัตินะฮะเป็นตัวชี้ความวิบัติเลยนะฮะ ถ้าเรายังรู้สึกว่านี่คือความผิดปกติ นะครับยังดีนะฮะอาจารย์ แต่ถ้าเรามีความรู้สึกว่าไอ้ความเลวเนี่ยมันปกติเนี่ยโอ้โห
ครับ
อย่างการที่ตำรวจรับสวยอาจารย์คิดว่าเป็นเรื่องใหญ่มาทุกวันนี้ในความรู้สึกของตำรวจเขา
ใหญ่มากเออคือสำหรับประชาชนเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากนะพี่รุต
เรื่องใหญ่
ผมอ่ะเคยได้รับเรื่องร้องเรียนนะจากจากสมาคมขนส่งนะครับหรือผู้ประกอบการขนส่งนะครับเอ่อรวมทั้งพวกสมาคมของของต่างชาตินะครับที่เขานำเข้าสินค้านะครับนำเข้าสินค้าส่งออกสินค้าหรือจะเป็นพวกสมาคมที่เกี่ยวกับการขนส่งโดยตรงของต่างชาติเลยไม่ใช่ของแค่ของคนไทยอย่างเดียวนะครับร้องเรียนมากเรื่อง
อืม อืม
การที่เขาต้องจ่ายสินบนให้กับตำรวจนะครับตำรวจทางหลวงแล้วก็ตำรวจโรงพักตำรวจในพื้นที่ต่างๆนะครับเขาจะสร้างโรงงานจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยก็จะมีตำรวจบางคนในพื้นที่เนี่ยเป็นมาเฟียมาขอค่าผ่านทางนะครับซึ่งก็บอกว่า
ไอ้ช่วย ครับ อืม
ทำยังไงประเทศไทยมันจะหยุดปัญหาอย่างนี้ได้อันนี้เป็นระดับสมาคมเข้ามาร้องเรียนเขาบอกสถานทูตเขาก็ไปร้องเรียนแล้วนะครับหน่วยงานปปชปปท นะครับเขาก็ไปร้องเรียนแล้วแต่สิ่งเหล่านี้มันมันไม่คืบหน้ามันไม่ก้าวหน้าเออผมก็ผมก็แปลกใจนะว่า
อืม
การร้องเรียนอย่างนี้มันไม่ใช่แค่คนไทยร้องเรียนต่างชาตินักลงทุนใหญ่ระดับชาติเขาก็ร้องเรียนมาในนามสมาคมด้วยเออแล้วทำไมเราแก้ไขกันไม่ได้
อืม ครับแก้ไขไม่ได้จนหลายคนยกมือยอมแพ้จ่ายไปดีกว่านะฮะสมาคมอาจารย์ที่อาจารย์ว่าเนี่ยนะฮะเรื่องขนส่งขนส่งเนี่ยบางทีนายกสมาคมก็จ่ายนะฮะ ยอมจ่ายเพราะแกก็มีรถด้วย
ครับ
นะฮะ
ครับ
นะครับเอ่อเชื่อไหมฮะว่าผู้ประกอบการเนี่ยมันเป็นเรื่องน่าเศร้ามากนะครับผู้ประกอบการรถบรรทุกอ่ะเดี๋ยวนี้กลัวจะมีปัญหากับตำรวจเวลาไปต่อสู้ไปพูดนู่นพูดนี่มากๆกลัวเดี๋ยวตำรวจเขาไม่เอาตังค์ นะครับไม่รับส่วยยุ่งเลย
ใช่ เออจริงด้วย
ตอนนี้เขาเดินรอบรถเลยจับหมดเลยรถนะของบริษัทนี้เนี่ยเอาตามกฎหมายเป๊ะทุกอย่างอยู่ไม่ได้
จริงด้วย ครับ ครับ
จ่ายเงินดีกว่า เพราะทุกคนก็อยู่ในสภาพที่เป็นเบี้ยล่างตำรวจอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา
อืม
นะครับการร้องเรียนไม่มีความหมายอะไรเลยครับไม่มีความหมายสมาคมนี่ก็จ่ายกันกรรมการสมาคมนี่ก็จ่ายตังค์กันทั้งนั้นเลยครับจ่ายส่วยซื้อสติ๊กเกอร์มาติดกันเพื่อความปลอดภัยเพื่อความสะดวกในการทำมาหากิน
ครับ ครับ ครับ
นะครับ ต่อให้ต่างชาติมาร้องเรียนสถานทูตก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเวลานี้องค์กรตำรวจเนี่ยมันเป็นองค์กรที่ขาดการตรวจสอบควบคุมนะครับอย่างสิ้นเชิงคนที่จะจัดการตำรวจได้มีนายกรัฐมนตรีคนเดียวเท่านั้น กับผบตร
อ้าว เขาบอกเขามีจเรไม่ใช่เหรอ?
โอ้ยจะเลยจะไปทำอะไรได้อาจารย์
อืม
<laughs> ผมเคยอยู่มันจะไปทำอะไรได้
ครับ
นะฮะก็เดินตรวจราชการไปวันๆตรวจเครื่องแบบตรวจผมตรวจรองเท้ามันไม่มันอะไร นะฮะแล้วก็อิ่มจังตังอยู่ครบอาจารย์มอตโต้
อืม อืม ครับ
นะครับไปไหนก็เลี้ยงดูปูเสือกันดูแล นะครับทำอะไรไม่ได้ นะครับถ้าจเรจะทำได้นะครับสำนักงานจเรตำรวจจะต้องเป็นหน่วยขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรี
อืม
นะฮะเป็นอีกเอ่อเป็นองค์กรที่ไปสังกัดสำนักนายก เพราะท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยตำรวจเนี่ยตั้งแต่ออกจากกระทรวงมหาดไทยมาเนี่ยนะครับ นะฮะโอ้โหมันไม่มีใครตรวจสอบดูแลเลยตอนที่แยกออกมาเนี่ยเขาบอกว่า องค์กรที่จะมาตรวจสอบตำรวจก็คือมีคณะกรรมการกตตรใช่ไหมฮะ
ครับ
นะแต่กตตรแต่หารู้ไหมว่าตอนเขียนกฎหมายเขาเขียนวางยาไว้ว่ากตตรนั้นไม่ได้มีอำนาจอะไรเลยนะฮะอาจารย์
อือฮึ
ให้มีหน้าที่ปรึกษาหารือ
แล้วมันคืออะไร?
กตตร ชื่อเต็มว่าคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ นะฮะมีทั้งระดับชาติระดับ
อืม
ภาคระดับจังหวัดมีหมด
อืมครับ
นะครับ แต่เขาเขียนหมกเม็ดเอาไว้คือพูดง่ายว่าตอนที่ตำรวจออกจากกระทรวงมหาดไทยนั้นผมว่าพูดได้เลยว่าโดนหลอก นะฮะแล้วก็บอกว่าจะมีกตตรนี่แหละมีภาคประชาชนมากำกับตรวจสอบ แต่หารู้ไหมว่าเขาหมกเม็ดไว้ว่าเขียนกตตรไม่มีอำนาจอะไรเลยแล้วก็คนจะแต่งตั้งเสนอแต่งตั้งกตตรก็คือผู้กำกับโรงพักกับผู้การผู้บัญชาการเป็นคนเสนอ
อืม
ใครพูดมากก็ไม่เสนอไม่เอาชื่อมาใส่
ครับ อืม อืม ๆ ๆ ๆ
นะฮะอย่างอาจารย์มานะเนี่ยนะฮะ สู้นู่นสู้นี่มากๆเขาก็ไม่ใส่ไปเป็นวุฒิอะไรหรอกครับ ผมเองเขาก็ไม่ใส่ไปทำอะไรหรอก
ครับ
<laughs> เว้นแต่ว่าคนที่มีอำนาจเขาจะคิดว่าจะทำงานจริงจะตรวจสอบจริง
ครับ
ดังนั้นเพราะฉะนั้นก็เลยกตตรก็เลยกลายเป็นกระเป๋าสตางค์ตำรวจไงฮะ ไว้ซ่อมแอร์ไว้ซ่อมนู่นนี่นี่ซ่อมห้องประชุมอะไรก็ว่าไป
อืม
เป็นความสูญเปล่านะฮะนี่ผมพูดด้วยผมไม่ได้ว่ามองโลกในแง่ร้ายนะอาจารย์มานะไหนๆชวนคุยเรื่องเรื่องนี้แล้วเฉียวมาเรื่องประเด็นตำรวจแล้วเนี่ย
ครับ ครับ อืม อ้าว
ผมคิดว่าเรื่องตำรวจในเวลานี้เป็นเรื่องใหญ่มากนะฮะเป็นเรื่องใหญ่ที่ นะฮะสังคมเนี่ย อึดอัดนะครับอึดอัดทั้งการปฏิบัติมิชอบและโดยเฉพาะที่สำคัญคือการไม่รับแจ้งความเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยจะไม่มีนะครับเมื่อยี่สิบปีสามสิบปีที่แล้วไม่มี แต่ปัจจุบันประมาณสิบกว่าปีมาเนี่ยมีปัญหาเรื่องตำรวจไม่รับแจ้งความที่รุนแรงมาก
อืม
รุนแรงมากเลยนะฮะฝากอาจารย์มานะว่าปัญหานี้จะผ่านปล่อยให้ผ่านไปไม่ได้
ครับ
นะครับ
แล้วรับ เขารับแจ้งความเนี่ย เขาเสียหายอะไร เขาเดือดร้อนอะไรตำรวจอะ คนที่เป็นตำรวจ
อ๋อ เจ้านายไม่ให้รับอาจารย์
คนที่นั่งโต๊ะอยู่
เจ้านายไม่ให้รับเพราะว่าถ้ารับไปเดี๋ยวสถิติคดีมันขึ้นไงฮะโอ้วันนี้มีวิ่งราวนะฮะโอ้โหขึ้นตลอดเลยรับรับจริงมันก็มันจะขึ้นไงฮะทั้งขึ้นด้วยปัญหาเศรษฐกิจนะฮะแล้วก็
ฮะ อ๋อ อ๋อ
ขึ้นด้วยความหย่อนยานในการตรวจสอบควบคุมในการปล่อยปละละเลยเรื่องอบายมุขนะครับ
ครับ ครับ
ยาเสพติดบ่อนการพนันอะไรก็แล้วแต่พวกนี้มันจะก่อให้เกิดปัญหาอาชญากรรมเพราะฉะนั้นเขาคุมตัวเลขพวกนี้ไว้ นะฮะแล้วเวลานายกถามใครถามสภาตะเพอถามก็เอาตัวเลขไปโชว์ว่า
อืม
ไหนว่าผมทำงานไม่ดีดูสถิติเนี่ยผมลดตลอดเลย
ลดลง อืม
ถูกไหมฮะอาจารย์มานะไปไล่เขาก็บอกว่าเอ้ยมาพูดได้ว่าตำรวจทำงานไม่ดีดูสิสถิติลดลง
ครับ
ต่อเนื่อง ไม่ขึ้นเลย
อืมๆ ๆครับ
อย่างเงี้ย
ครับ
ก็ทำให้เขาหากินสะดวกไปเหมือนเดิม นะครับอันนี้เรื่องนี้สำคัญนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นสร้างความอึดอัดต่อพนักงานสอบสวน
ครับ
นะครับหลายเรื่องครับเดี๋ยววันหลังวันนี้เราไม่ได้ตั้งหลักมาคุยกันเรื่องนี้เดี๋ยวจะเสียประเด็นที่อาจารย์มานะตั้งใจจะคุย จะคุยกันวันหลังก็ได้นะเรื่องปัญหาเรื่องระบบตำรวจครับเชิญฮะ
ครับ เอามีเยอะ มีเยอะ มีเยอะ เพราะว่าทางองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันเองเนี่ย ก็อยากมี อยากมีส่วนมากๆนะ ในการที่จะผลักดันนะครับ เอ่อ เสนอประเด็นว่าเราจะสร้างการเปลี่ยนแปลงตำรวจยังไงบ้าง ให้เป็นตำรวจของประชาชนจริงๆ เป็นตำรวจที่ประชาชนรัก ทำยังไงให้โรงพักเนี่ยเป็นโรงพัก ของประชาชนนะครับ ให้ทุกคนรู้สึกว่า เออ มีโรงพักใกล้ๆบ้านนะ มีตำรวจเดินผ่านมานะ เรื่องของความปลอดภัย เรื่องของความยุติธรรมเนี่ย เอ่อ เราจะได้รับการปกป้องนะครับ เราก็ ก็พยายามที่อยาก อยากจะเสนอเรื่องพวกนี้นะครับ เอากลับไป ไปประเด็นเดิมเมื่อกี้นะ เอา เอาผมถามมาหนึ่งนะครับ ย้อนกลับไป เรื่อง อาจจะเป็นเรื่องเล็กหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ เพราะว่าประชาชนรู้อะ ใครๆก็รู้ แต่ตำรวจด้วยกันจะไม่รู้จริงๆหรือ เขาบอกว่าตำรวจทุกสายงานเนี่ยมีผลประโยชน์นะครับ แต่ว่า
อืม
แต่ละโรงพักเนี่ยมีผลประโยชน์ ขอมีผลประโยชน์แต่ละประเภทแตกต่างกัน ยกตัวอย่างอย่างเช่น บางสนเนี่ย บาง บางรัก รัชดา เอ่อ ทองหล่อเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแหล่งอบายมุข นะครับ เอ่อ บางสนเกี่ยวกับแหล่ง เกี่ยวกับพวก เอ่อ คนที่หลบ หลบหนีเข้าเมืองที่เข้ามาทำการค้าเป็นแหล่งใหญ่ๆนะครับ แต่มีอยู่อันนึงเขาบอกว่ากรณีสนบางนาเนี่ย งานจราจรเป็นงานที่สร้างรายได้ รายได้สีเทาเยอะมากเลย
แน่นอน แน่นอน
เออมันคืออะไรครับ
อืมแน่นอน
มันคืออะไร ช่วย ช่วยอธิบายนิดหนึ่งครับ
คืออาจารย์มานะบอกว่าตำรวจเนี่ยมันมีการทุจริตเพราะมีทุกสายงานนี่ถูกต้องนะครับเรียกว่าทางใครทางมันนะฮะเอาบนโรงพักเนี่ยเอาผู้บนโรงพักเอาตำรวจแห่งชาติมานะฮะผู้ใหญ่เขาก็จะมีเรื่องอะไรของเขานะสารพัดนะครับจัดซื้อจัดจ้างโครงการใหญ่ๆอะไรต่างๆนี่ผู้น้อยไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้ไม่ได้แอมด้วยนะฮะ
อืม ใช่ ๆ
เอาเอาในโรงพักแล้วกันตัดฉากมาที่โรงพักเนี่ย นะครับโรงพักนี่ก็มีสายงานอำนวยการนะฮะสายงานธุรการเนี่ยนะฮะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นแค่จ่ากองเนี่ยเขาเรียกจ่ากองเนี่ยดูแลนะฮะก็มันจะมีตั้งแต่เรื่องน้ำมันรถเรื่อง โอ ที นะครับนะฮะอะไรต่างๆแล้วการจัดซื้อจัดจ้างนิดๆหน่อยๆนะฮะการใช้เงินค่าใช้สอยอะไรต่างๆพวกนี้ นะครับแล้วก็สายสายป้องกันอาชญากรรมนี่ก็จะมีอะไรอันนึงเนี่ยฝากไว้ที่ผมคิดว่าถ้าอาจารย์มานะน่าจะจับเรื่องนี้นะ ตู้แดง
อืม ตู้แดง
ทุกวันนี้ทำไมประชาชนต้องจ่ายเงินค่าตรวจตู้แดง
อ้าว ต้องจ่ายด้วยเหรอ?
อ้าว
เออ
ไม่จ่ายก็ผลักตำลึงขึ้นนะอาจารย์มานะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้แถวบ้านผมไม่เห็นแล้วนะ ต ตู้แดงแถวบ้านผม โอเค
เขามาติดอาจารย์มานะใช่ไหม
ไม่ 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 ไม่ได้ติดครับ แต่ว่าในซอยแถวบ้านผม ผมไม่เห็นมีตู้แดง <chuckles> ผมอยู่พระราม
อ๋อ
เก้า ครับ ๆ
อ๋อ ตู้แดงเนี่ยนะฮะวัตถุประสงค์เนี่ยนะฮะในการกำหนดให้มีการปฏิบัติในเรื่องนี้ก็คือว่าติดไว้ตรงไหนที่เป็นจุดล่อแหลมของอาชญากรรม นะเกิดเหตุบ่อยก็ตู้แดงไปติดเพื่อที่จะบังคับให้ตำรวจเนี่ยไปตรวจนะมีการลงชื่อแล้วก็เอาสมุดเนี่ยนะอยู่ใน กล่องไขกุญแจมาแล้วก็ตรวจว่าฉันมาตรงนี้แล้วมาปรากฏตัวตรงนี้แล้วอะไรต่างๆนะครับในเพื่อป้องกันอาชญากรรม แต่ไปมาในข้อเท็จจริงมันกลายเป็นว่าตู้แดงนี่เป็นตู้ทำเงินนะอาจารย์จามานะ
อ๋อ เหรอ
อ้าวนะครับโรงงานก็ติดใช่ไหมฮะฟรีไหมอาจารย์ว่า
เออ
เสียตังค์ใช่ไหมฮะ
ครับ
นะครับหน้าโรงงานหน้าบ้านคนรวยๆก็ติดเรื่องนี้เป็นเรื่องเสียหายนะครับ
ครับ
ตู้แดงเนี่ยนะครับไปติดตู้แดงนะครับแทนที่จะติดที่เป็นจุดที่ล่อแหลมต่ออาชญากรรมเช่นสถานีรถไฟสถานีขนส่งอะไรต่างๆโดยหลักการนะ เพื่อที่จะบังคับให้ตำรวจไปตรงนี้ในทุกห้วงเวลา
อืม
แต่ก็กลายเป็นตู้แดงไปติดบ้านเศรษฐีนะบ้านพ่อค้า
อืม
นะครับหน้าโรงงาน นะครับแล้วเขาก็จะมี
อืม
การจ่ายเงิน นะฮะ
อืม
อาจารย์คิดว่า โรงงานเนี่ยที่ขอตู้แดงมาติดนี่ไม่ต้องจ่ายเงินเหรอ
เคยได้ยิน เคยได้ยิน ผม ผม ผมเคยได้ยิน
จ่ายใช่ไหมครับพันเดี๋ยวนี้พันหนึ่งไม่เอาแล้วไม่คุ้มนะครับมันสองพันสามพันตามอัธยาศัยสองสามพันบาท
อืม อืม ๆครับ ครับ
ใช่ไหมฮะมันไม่ถูกนะครับ
อืม ครับ
นะที่จะเอาตู้แดงไปติดแล้วเอาตำรวจไปตรวจเป็นพิเศษ ตำรวจจะต้องตรวจในเชิงนะครับความปลอดภัยสาธารณะ
อืม
ไม่ใช่ไปตรวจเฉพาะบ้านเศรษฐีเวลานี้กลายเป็นว่า บ้านใครมีเงินก็เอาตู้แดงไปติดแล้วก็จ้างตำรวจมาตรวจหน้าบ้านตัวเอง นะฮะแถวบ้านชาวบ้านหรือซอยที่เป็น ซอยล่อแหลมต่ออาชญากรรมก็เลยไม่มีตำรวจเข้าไปตรวจเพราะว่าต้อง
อืม
ต้องใช้พลังงานการไปตรวจบ้านเศรษฐีโรงงานต่างๆบางแห่งเนี่ยมีเป็นร้อยนะอาจารย์ ตู้แดงนี่สถานีใหญ่ๆบางสถานีเนี่ยเดือนนึงเก็บเงินได้
อืม
สามสี่ แสนบาทนะ
อ๋อเหรอ
ร้อยตู้ อาจารย์ร้อยตู้
คือคือตาม ตามระเบียบราชการน่ะ มัน มันต้องฟรี มัน เป็น เป็น เป็นภาระของเจ้าหน้าที่ที่ต้องตระเวนไปอยู่แล้ว
เก็บไม่ได้ครับ ถามว่า ใช่ครับแล้วก็ไม่ควรจะมีใครเรียกร้องให้ไปตรวจบ้านฉันเป็นพิเศษ
อืม
ถูกไหมครับโดยการเอาตู้แดงไปติด
ถูกต้องถูกต้อง
อ่า เพราะฉะนั้นในพื้นที่สถานีที่มีโรงงานมากๆนะครับมีตู้แดงมากๆเนี่ยนะฮะเป็นแหล่งเงินแหล่งหนึ่งนะของสถานีตำรวจแล้วเขาก็จะแบ่งกันในผู้กำกับนะครับสายปอเรียกสายปอสายป้องกัน
อืม ครับ
นะฮะ นะฝ่ายจราจรเขาก็จะมีเรื่องรถอย่างบางนาเนี่ยนะฮะก็ต้องเรื่องจราจรเพราะรถเยอะถนนเยอะสายบางนาตราด แล้วก็มีรถ ขนส่งมาก นะฮะแต่ละพื้นที่เนี่ยนะฮะก็จะมีหนทางหากินต่างกันไปนะ
อืม
นะครับ
อืม
อย่างลุมพินีนี่ก็สถานบริการทองหล่อพวกนี้ก็ไม่ใช่เรื่องรถแต่มีเรื่องสถานบริการมาก
อืมครับ
นะครับ สถานบริการทั้งถูกทั้งผิดอ่ะขนาดใหญ่ๆยังผิดกฎหมายยังตั้งอยู่ได้เลยอย่างอะไรเนี่ยเมื่อวันก่อนนะฮะที่มีเรื่องมีราวโควิดอ่ะ
ครับ
นั่นน่ะเถื่อนนะมันใหญ่ขนาดนั้นยังเป็นสถานบริการเถื่อนเลยจำมันนะ ไม่ใช่
ใช่ ๆ ที่ทองหล่อ ที่ทองหล่อ อันนี้ อันเนี้ยเนี่ยแหละ
ใช่อะไรเนี่ย
อัน อันเนี้ยแหละเวรกรรมของ
เอ่ออิมาลาอะไรเนี่ย
ของประเทศไทยจริง
นั่นนะครับเถื่อน
ๆอืม
มันเป็นไปได้ยังไงสถานบริการไม่ถูกไม่ได้จดทะเบียนน่ะตั้งอยู่ได้ในกลางเมืองอ่ะ
ครับ ครับ
นะ ผู้ดูแลพรบสถานบริการก็คือผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับในกรุงเทพมหานครเนี่ยถ้าต่างจังหวัดก็เป็นผู้ว่าการจังหวัดที่ก็จะเป็นนายทะเบียนในการออก นะครับ
อืม
เนี่ยแล้วเป็นแหล่งคลัสเตอร์ของโควิดเนี่ยนะครับ
ถูกถูก
ผู้กำกับที่ถูกย้ายเด้งไปรู้สึกจะเด้งกลับไปแล้วล่ะตอนนี้
ถูก เนี่ย เนี่ยที่พี่วิรุธ พูดเนี่ยตรงใจเลย คือ โควิดเนี่ยมันระบาดทั่วโลกนะ
ครับ
ไอ้ทุกประเทศเนี่ยไม่มีใครหนีพ้นหรอกไอ้เรื่อง เรื่องโควิดเนี่ยนะครับ มากน้อยแตกต่างกันนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็
ครับ
ก็ไม่ ไม่ตำหนิใครนะที่โควิดมันจะเข้ามาในประเทศไทย เพียงแต่ บ้านเราเนี่ยไอ้คลัสเตอร์ใหญ่ๆทั้ง ทั้งสามรอบสี่รอบเนี่ยมันกลายเป็นคลัสเตอร์ที่ผิดกฎหมายเกี่ยวข้องกับตำรวจทั้งนั้นเลย เอาหูไปนาเอาตาไปไล่
ครับ อืม
มันตั้งแต่อะไรที่พี่ว่าเนี่ยไอ้ผับใช่ไหมสนามมวย
อืม อ่า
แรงงานเถื่อนนะครับ
อืม สนามมวยก็ฝีมือสนาม
เออเนี่ยมันมันเป็นเรื่องอบายมุขทั้งนั้นเลย
นายสนาม
เรื่องผิดกฎหมายทั้งนั้นเลยครับ
ครับ อืม ก็โควิดระบาดเนี่ยมันไม่มีใครว่าหรอกครับนะครับมันส่วนหนึ่งมันก็เป็นเรื่องที่มาจากธรรมชาติแล้วก็หลายประเทศก็เป็นนะครับแต่ที่สำคัญก็คือว่านะฮะมันไม่ควรจะมีสาเหตุมาจากแหล่งนะฮะอบายมุขหรือ
อืม ใช่ ที่ผิดกฎหมาย
สถานที่มีการกระทำผิดกฎหมายซึ่งเจ้าพนักงานของรัฐเนี่ยทุจริตนะครับผมไม่ใช้คำว่าผลประโยชน์นะ
ใช่
ฝากอาจารย์มานะว่าเลิกยกเลิกคำว่าผลประโยชน์ออกไปไม่มีคำว่าผลประโยชน์หรอกครับมันมีแต่คำว่าทุจริต
เออ จริง
นะฮะ
อันนี้ อันนี้จริง
การรับส่วยสินบนเนี่ยไม่ใช่เรื่องผลประโยชน์นะมันเป็นเรื่องของการทุจริตประพฤติมิชอบนะฮะแล้วเงินหรือรายได้ที่มาจากพวกนี้นะฮะก็คือนะฮะทรัพย์สินสินโจรน่ะแหละครับ
ครับ
นะครับอ่ามันต้องถูกยึดเข้ารัฐเป็นของกลาง
ใช่
นะครับไม่มีคำว่าผลประโยชน์แต่ตำรวจเราเนี่ยนะพูดกันไปพูดกันมาจะพูดว่าเออฉันรับส่วยก็ไม่น่าก็เรื่องมีผลประโยชน์
อืม
นะครับไม่มีนะฮะผลประโยชน์ของคุณที่คุณจะได้ก็คือเงินเดือนค่าตอบแทนที่เขาให้ มันไม่พอแหละนะถึงมันจะไม่พอคุณก็ไม่มีสิทธิทุจริตนะ
อืม ครับ เออ จริงสิจริงสิ
นะครับ
เพราะว่า เพราะข้าราชการบ้านเรามีตั้งเยอะแยะ ถ้า ถ้าทุกคนทุกหน่วยงานบอกว่า
โอ้โห
เฮ้ย เงินไม่พอฉันขอโกงหน่อย ฉันขอไปรีดไถชาวบ้านหน่อย ถ้าทุกคนพูดอย่างนี้หมด เอามันก็ มันก็เจ๊งนะ ประเทศมันจะเดินได้ยังไงประชาชนเดือดร้อนตาย
ถูกต้องครับถ้าอาจารย์มานะมีโรงงานเนี่ยมีบริษัทเนี่ยแล้วพนักงานก็ทุจริตเนี่ยพอเราจับได้เขาก็บอกว่ารายได้เขาไม่พอ เราเห็นใจเขาไหมล่ะ
เออ ถ้า ถ้าทำงี้เถ้าแก่ก็เจ๊งอ่ะ เถ้าแก่ทุกคนก็ตายแน่เลยครับ
ไม่เราเราคงไม่รับฟังอ่ะว่าว่าว่าเขานะฮะต้องมาทุจริตเพราะว่ารายได้เขาไม่พอนะฮะและข้อเท็จจริงเนี่ยมันก็ไม่ใช่ด้วยนะฮะเงินที่ให้เนี่ยนะครับข้าราชการทุกฝ่ายโดยเฉพาะตำรวจทหารเนี่ยนะครับ
อืม ครับ ต้อง
ไม่มีสิทธิ์
ถูกต้อง
นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเลิกฟังเลิกพูดเรื่องเหล่านี้สักทีนะฮะไม่พอคุณไปหาอาชีพอื่นทำไปไปแบกข้าวสงข้าวสารนะคุณก็คิดว่าดีก็ไปแบกข้าวสารไปเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่คุณพอใจ
ไปประกอบ ไปประกอบการค้าซะ
นะฮะ
ครับ
ใช่ไหมฮะทีนี้มันมันไม่ใช่
ครับ วันนี้เรา เราได้คุยกันมาเยอะ ทั้งคอร์รัปชันในระดับองค์กร ในระดับของ ของนายตำรวจใหญ่ แล้วก็คอร์รัปชัน เอ่อ ที่เป็นเรื่องตำรวจประจำสถานีในท้องที่ต่างๆนะครับ คิดว่าวันนี้เราคงต้องขอขอบคุณท่านพันตำรวจเอกวิรุตม์ ศิริสวัสดิบุตรนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างมากครับ พี่วิรุตม์ครับ แล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ทุกคนสามารถติดตามดูและฟังย้อนหลังได้ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube Podcast Podbean และ SoundCloud พิมพ์ชื่อรายการ ACT Now และใน Twitter และเว็บไซต์